มึงต้องสู้เขามึงจะมานอนแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
ทริปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนเดินทางมุ่งหน้าขึ้นดอยไปที่หมู่บ้านตะกอคะ แล้วก็หมู่บ้านปิโกรนะครับ เราจะเอาสิ่งของขนม แล้วก็ไปทำกิจกรรมฉายหนังนะครับ ให้เด็กๆข้างบนได้ดูกัน
แรกๆก็ 70-80 โลยังพอมาได้หลายหมู่บ้านแต่พอมา 2-3 วันหลังนี่หมู่บ้านละ5 โล3 โลหมดว่ะ
ไม่เคยกินมาก่อนเลยครับมาม่าผสมโจ๊กทุกยี่ห้อรวมกันลงไปแบบเนี้ย
10 โมงแล้วนะครับข้างบนนี่ยังทำท่าทำทางเหมือนฝนจะตกเลยมีหมอกอยู่ลูกหนึ่งวันนี้เราก็เดินทางกันต่อนะครับน่าจะเต็มวันวันนี้ต้องผ่านน่าจะ 4-5 หมู่บ้านแต่ว่าเดี๋ยวน้ำมันเราจะขึ้นไปเติมที่ขุนตื่นน้อยนะครับเดี๋ยวแวะไปเติมน้ำมันชาวบ้านนี่แหละเพราะว่ารถพี่เอกก็น้ำมันใกล้จะหมดแล้วครับน้ำรถผมก็น้ำมันยุบนะวิ่งทางบนเขาแบบนี้กินน้ำมันเยอะเลยเพราะว่ามันต้องใช้กำลังในการส่งนะแวะเติมดีกว่าเพื่อความมั่นใจ วันนี้พี่เก่งก็พอได้พักเมื่อคืนนี้ก็ยังโอเคหน่อยครับต้องบอกว่ารถใหญ่อะมันเหนื่อยล้าอยู่แล้วแหละแต่ว่าพอได้พักสักคืนหนึ่งเช้ามาอย่างเงี้ยก็ร่างกายก็กลับสู่ภาวะปกตินะครับก็ลุยได้ ไปครับเติมน้ำมันเรียบร้อยเดินทางกันต่อกับเส้นทางที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้นะครับ ไป อากาศก็กำลังเย็นสบายนะครับตอนนี้เดี๋ยวเริ่มเข้าสู่ป่าจริงๆแล้วนะข้างหน้านี่เป็นลำธารแน่เลยเห็นน้ำอยู่เมื่อกี้เนี่ย โอ้ย บรรยากาศใช้ได้ อ่ะตรงนี้ลงน้ำอีกแล้วครับโอ้พี่เก่งไปแล้วต่อด้วยพี่โอเล่เอกดัตสัน 500X พี่แบงค์ของเรา เหลือเรานี่แหละ X-Max รอด้วย ข้างหน้านี่เราน่าจะเข้าสู่หมู่บ้านซอแอะแล้วนะครับ คิดว่าจะไม่มีน้ำแล้วนะผม <laughs> เจอจนได้ พี่เก่งมายัง ขวามันค่อนข้างที่จะลึกหน่อยเมื่อกี้นะโอ้โหมีน้ำตกเลยครับ เป็นลำธารเล็กๆสวยมากหลังจากนี้ไปก็คำทางนะครับเส้นนี้ผมยังไม่เคยมาเหมือนกันแต่ว่าต้องคำทางไปให้ถึงตะกอคะให้ได้วันนี้ขอให้มีทางมันไปได้อยู่แล้วแหละไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับนักเดินทางตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านซอแอะนะชื่อแปลกอย่างที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงนะครับบางหมู่บ้านก็นับถือคริสต์บางหมู่บ้านก็ยังนับถือพุทธผสมปนกันไปนะครับก็คือตอนนี้โคโปโดอยู่นี่บ้านซอแอะเมื่อกี้เราเลยมานิดนึงเนี่ยมันต้องเลี้ยวขวาไปเส้นแดงเพราะว่ามันออกจากหมู่บ้านไม่ไกล
หมู่บ้านก็เลี้ยวขวามาแยกกันเมื่อกี้
ลองไหม ลองเส้นนี้ไปก่อน ถ้าเจอคนถ้ามันไม่ใช่เดี๋ยวค่อยออกมานี่เนาะ ไม่ใช่ก็แค่ถอยเนาะไม่ยากเลย มีเพื่อนมาแต่คิดว่าเส้นนี้น่าจะใช่ก็คิดว่าใช่แน่ๆทางนู้นปะเนี่ยข้างหน้านู้นหรือเปล่าเราต้องไปเนี่ยนู่นแน่เลย ไปทางไหนดีล่ะ ทางไหนวะเนี่ย ตรงกลางวะ ฮึบ โอ้ย ทางลงตรงนี้ก็ต้องกดเบรกช่วยครับใช้เบรกอย่างเดียวเพราะว่าโอ้โหล่องพยายามอย่าตกล่องอย่างเดียวโอ้ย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 ชันมากเลย เดินทางต่อไปครับตอนนี้เที่ยง50แล้วแต่ตอนนี้ก็ต้องคำทางก่อนเราน่าขึ้นไปทางนู้นแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหชันจริงว่ะน่ากลัวมากเลยครับแล้วถ้าฝนตกลงมานี่ไม่น่าจะขึ้นไหวหรอก อะไรวะเสียงอะไรวะ แผ่นดำหลุดมั้ง เห็นแล้วไหมนะ เสียงอะไรวะ ใต้ท้องมันหลุด ลงน้ำแรงเกิน <laughs> อยู่นะสายรัดน่าจะได้อยู่เรียบร้อย ท้องรถหลุด ขึ้นมาตรงนู้นแหละลงน้ำแรงไปหน่อยหลุดเฉย ทางมันชันมากครับไปเดินทางกันต่อ ใครที่จะตามรอยก็ลองเขียนแผนที่มาดูนะครับก็ผมว่า ทุกคนน่าจะจำได้หรือเปล่า ดูทรงแล้วนานๆทีรถจะวิ่งสักทีหนึ่งครับเพราะว่าอย่างที่บอกเราเส้นทางดูดิเหมือนมีตาน้ำด้วยมีรอยน้ำเอกและสันไปแบบสบายๆเลยแซนต้าหยุดงาน1วันครับเดี๋ยวเย็นน่าจะได้ใส่ชุดแซนต้าแจกขนมกันถ้าไปถึงนะวันนี้ดูกันวันนี้ก็เปิดเส้นทางใหม่อีกหนึ่งเส้นนะครับซอแอะห้วยโค้งตะกอคะความฝันพี่เอกเขาเลยนะตะกอคะเนี่ยน้ำตกงาช้างกับเส้นทางเอนดูโรแบบเด็กๆไม่รู้เด็กหรือเปล่านะขี่รถมากันมา2วันแล้วเนี่ย เอาเรื่องอยู่ โอ้ โหป่าบอลครับทุกคนดูดิ โคตรงามเลยว่ะ <laughs> ถือว่ากลับบ้านตั้งต้นไหม เยอะเกิน ข้างหน้านี้มีผ่านน้ำด้วยว่ะ โห โอ้ย มีทุ่งนาด้วย โอ้ย โอ้ <laughs> นอนที่เถียงนาในบ้านเถียงนาหรือบ้านคนไม่รู้ คือแบบอยู่ลึกมากเลยนะครับที่นี่ ที่ไหนก็ไม่รู้นะ นึกไม่ออก รู้แค่ว่าขับรถกันมาตั้งแต่เช้าแล้ว ยังไม่เจอหมู่บ้านเจออะไรเลย
จะพูดถึงทางเนี้ย ถ้าฝนตกจริงลำบากนะพี่เนาะ
ไม่มาหรอก
มันมาไม่ได้แต่2 โลแรกนะ
มันไม่ใช่หรอกคำว่าบนดอยอมก๋อยอะถ้าฝนตกมันก็มากันไม่ได้อยู่แล้ว มันมายากอยู่แล้วถ้าเกิดเรารู้ฝนตกจะเข้าถ้าเกิดเข้ามาแล้วฝนตก อันนี้ก็คือต้องแลกแล้วใช่ไหมให้ย้อนไม่ได้แล้วต้องแลกอย่างเดียว
ผมเชื่อคำที่พี่โอเล่บอกว่าบางทีอะถ้าฝนตกนี่ก็คือจบจะถูกประเภทขนาดไหนนี่ก็
ไม่ไปไม่ได้นะ
ไปไม่ไหวเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องไปให้ได้
นะครับ
มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งอะ
ถ้าฝนไม่ตก
ฮอนด้าเดิน
พูดถึงพี่เก่งถ้าจะกลับบ้านก็ได้นะตอนนี้
จะไปตามลำธารเนี่ยพี่นาย
ไม่รู้ไปโผล่จังหวัดไหน
ไปแล้วนะครับ รอข้างบนนะครับ
น้ำป่ามันมาแล้วก็สะพานน่าจะขาด ค่อยๆเดี๋ยวตกล้อมาไม่ได้ เดี๋ยวแผ่นดินมันจะหาย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่โอเคนะ นิ่งๆ โอเค บ่าย 2:30แล้วนะครับตอนนี้เราก็โผล่มาทางใหญ่ละเมื่อกี้ออกมาทางวัดซีแบร์คิดว่าจะไม่มีทางออก <laughs> ก่อนที่จะผ่านห้วยโค้งเราก็ต้องผ่านหมู่บ้านห้วยขนุนห้วยย่าห้วยไก่ป่าชุยมอดูบูดูแม่ละอาในแม่แฮห้วยโค้งขุนหาตะกอคะที่พาแลจะบอกว่าถ้าใครจำเส้นทางได้ก็มานะครับ มาเที่ยวสนุกดีนะครับแรลลี่ต้องเรียกว่าแรลลี่นะผมว่าเพราะว่าเราเริ่มเข้าจากเมื่อวานเนี้ยเริ่มเข้าจากจังหวัดตากเนาะแล้วก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมานอนที่โคปโดก่อนวันนี้ก็แรลลี่มาอีก1วันเต็มๆนะครับก็สนุกดี ว้าวถนนตรงนี้สวยมากเลย โหตรงนี้ชันจริง รถแทบขึ้นจะไม่ไหวเลยอะ <laughs> พวกเรามาจากฝั่งนู้น ฮึบ โหไม่กลัวตกร่องมากเลยความเร็วต้องอย่าตกครับต้องคงที่ไว้เวลาขึ้นดอยต้องสม่ำเสมอ โอ้โหตีโค้ง โอ้โห KLX ไปได้เราก็ไปได้ครับคนมันจะลุยอ่ะรถอะไรมันก็ลุย โอ้ยจะล่วงโอ้โหถ้าตกล่องนี้ไปนะเรียบร้อยยกอย่างเดียว ล้อหน้ามันตก โทษทีครับ โอ้ จะลงไปตามเพื่อนลากข้างหน้าให้ผมหน่อยครับ <laughs> ใช่ครับเพื่อนอยู่ข้างล่างครับกำลังขึ้นมาครับ ข้างหน้านี่มีลำธารอีกแล้ว โอ้เอกมาแล้วสบาย ต้องส่งเลยนะขึ้นไปเนี่ย ไปนะจับดิ โอ้โห เต็มตีนเปียกแล้ว สงสัยวันนี้เราจะไม่ถึงฝั่งฝันอาจจะไม่ถึงตะกอคะนะครับเดี๋ยวเราก็หาวิธีดีกว่าถ้าเจออีกสักชั่วโมงนึงแล้วกันถ้าไปเจอพระธาตุหรือไปเจอแบบที่ที่มันนอนได้เราก็จะแคมป์กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยต่อไปอีกพรุ่งนี้เช้าเพราะว่าวันนี้พี่เก่งรู้สึกว่าพี่เก่งเขาล้าเนาะล้มบ่อยด้วยแล้วก็เส้นทางก็โหดกว่าเมื่อวานเยอะนะครับกำลังแขนนี่ต้องดีตอนนี้ก็เลาะภูเขาอีกแล้วครับผ่านมากี่ลูกกี่โค้งแล้วไม่รู้2วันนี้นับโค้งไม่ไหวเลยว่าวิ่งจากจังหวัดตากมากี่โค้งแล้วโอ้โค้งเยอะมากที่ใครบอกว่าพันโค้งกี่โค้งมาทางนี้เราจะรู้ว่าโค้งนี่แบบโคตรเยอะตอนนี้จะหนักไปเรื่องน้ำมันทีนี้เพราะว่าแต่ละคันก็น้ำมันเริ่มแบบร่อยหลอกันไปแล้วนะครับนี่เสน่ห์ของการเดินทางมันก็อยู่ที่ความตื่นเต้นนี่แหละน้ำมันจะหมดแหล่ไม่หมดแหล่ที่นอนก็ไม่มีโอ้โหตรงนี้สวยเนี่ยแต่ว่าไม่มีคนครับเงียบกิ๊บ
ไปไหนนะ
ตะกอคะ
ตะกอคะ
อ๋อกอคะโอ้ยกอคะได้อีกไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่
น่าเห็นไหม
อ๋อ
ถ้ากอคะได้ไกลอยู่
โอ้ยเนี่ย โอ้ยอีกไกลอยู่
อีกไกลอยู่ครับกอคะได้
เดี๋ยวเอาแบบเมื่อกี้ใหม่นะ
คืนนี้ถือหรือเปล่าไม่รู้
แต่ถ้าถามว่าตะกอใครกันมาบอกโอ้ยอีกไกลไปเริ่มตะขอบใครไกลเปล่า
โอ้ไกลครับ
พระเจ้า thank you
จับมือจับมือ
โอ้ยอีกไกล
สุดยอด
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับถ้าบืนเนาะ
อีกไกลแล้ว
เออครับ
โชคดีโชคดี
ครับผม
เดี๋ยวอยากไปเที่ยวทะเลบอกเลยอยู่ทะเล
พี่อยู่ทะเลเหรอครับ
yes
ครับผม thank you
เป็นปลาโลมา
ครับผม
อยู่ในทะเล
<laughs>
อยู่ทะเลสาครอยากไปเที่ยวทะเลบอก
ครับ
โอเคโอเคถ้าบืนเนาะ
ครับตำรวจครับผม
โชคดีโชคดีครับ
ครับผม
กางเกงอะไปเย็บนะ
<laughs> น้องแต่งตัวโคตรแนวเลยครับ โคตรชันน่ะ หาที่พักดีกว่า เพราะว่ามืดแล้วนะครับ นี่ก็5 โมงจะ6 โมงแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวหาที่นอนแถวนี้น่าจะมี location ที่มันค่อนข้างที่จะดีหน่อย เดี๋ยวถ้า location ที่นอนมีใกล้ๆน้ำตรงนี้ก็กางตรงนี้หน่อยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดแล้วไปต่อก็อันตรายเนาะกำลังดีตอนนี้5:45ละนี่ไงน้ำนอนริมน้ำนี่แหละคืนนี้ ลองตรงนี้ก็ได้วะ น่าจะนอนได้อยู่ละเราว่านะ โอ้ยสบายนอนตรงนี้แล้ววะ เหรอ เนี่ยเลือกที่กลางได้เลยแล้วก็แบบริมน้ำมีได้ยินเสียงน้ำเนาะ เป็นไงพี่แบงค์วันนี้เหนื่อยเห
มันครับสนุก
มือนที่เรามารอบที่แล้วไหมหรือหนักกว่า
โหโหดกว่าขี่ทั้งวัน
โหดกว่าใช่ไหม
ใช่ขี่ทั้งวัน
วันนี้ทั้งวันเลยวันที่สอง
วันที่สอง
พรุ่งนี้วันที่สามน่าจะเข้าที่เข้าทางพรุ่งนี้แหละ
พรุ่งนี้แหละ
เอาไม้แฝนอะไรต้มอะไรได้
อ๋อคือแบบเหมือนคนที่เขาแบบคนป่าเขาทำแบบนี้เหรอ
เปล่าเราเรียนแบบคนป่ามา
อ๋อเราเรียนแบบคนป่า
ไม่คนป่าธรรมดาเราคนป่ามีมีดคนป่านั้นเขาไม่มีมีด
ป่าพี่เอก
ครับ
เมื่อเช้าอะไรนะ หมอกเม็ด
โอ้ คือกับแค่ล็อกข้างบนมันร้อน
ทำอะไรพี่ก้อย
ยำยำ
ยำหรือต้มยำ
ยำอะไรเนี่ย
อ้าว หนูนึกว่ายำอะไรใช่
ยำอะไร
ขอโทษ
สรุปมันคือเมนูอะไร
ลืม
เราจะกินต้มยำกันไม่ใช่เหรอพี่อุตส่าห์ผ่าหัวหอมไว้ให้
สรุปพี่บอกจะกินต้มยำ
ต้มยำพี่
มันกำลังจะหั่นจะทำยำ
ไม่กิน ยำเอาสองอันเลยเอาสองอันเลยงั้นน่ะ
เริ่ม
เอาสองอันเลยเอา
ลืม
โอเค
สองอันเลย
แต่เมื่อกี้บอกว่าพี่เอามาเดี๋ยวหั่นตะไคร้ให้
เออได้
ขอสองเลยงั้นน่ะ
แหมพี่
ซอยไปแล้วอ่ะ
เนื้อย่าง
เอาอย่างเปิดแล้ว
กลางน้ำ
เปิดขอเตาสนามทอดไข่ก่อน
1 บาทไม่1 บาท
เดี๋ยวมาดูไข่เจียวฝีมือพี่ก้อยสำหรับเชฟก้อยวันนี้
ไม่เคยใช้หรอก อ่านแล้ว เข้าอะไรป่ะอ้าว
ไข่เจียวเนื้อย่างต้มยำอะไรพี่เก่งไปกระป๋องนะครับ
ปลากระป๋องครับผม
เร็วๆเร็วๆจวดโอ้โห ไข่
ไฟเงี้ยได้กินไข่ดีอยู่
นี่เลี้ยงเองนะพี่เอกผม
โอ้ยดูความพอง
แล้วไม่กลัวบาปเหรอ
<laughs> ไม่เลี้ยงไก่ไงให้เขาไข่
ไก่ไข่เนอะ
ใช่แล้วเวลาเราออกทริปเราก็มีไข่กินไงพี่ เป็นไงครับพี่โอเล่อร่อยไหมพี่
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ถ้าอยู่บ้านนี่มีโอกาสได้กินแบบนี้ไหมครับ
กินปลากระป๋องเลยครับ
อยากไปไหนอีกอะ
อยู่บ้านเรานี่ไม่ได้กินปลากระป๋องนะ
ดำไปไหนอีกอะ
มาดอยมาไร่แบบนี้ได้กินปลากระป๋องนี่ก็อร่อยเนาะ
เฮ้ยนี่เฮ้ยเอากาแฟไปทิ้งทำไม
เหมือนกินข้าวป่า วันนี้น่าจะหิวกันทุกคนเลยใช่ไหม
วันนี้มาน่าจะมาเต็ม
พลังงานมันหมดเนาะพี่เอกเนาะ
เมื่อวานแบบยังเขินอยู่ไง
มันไม่ใช่กับข้าวเอามานี่
วันนี้เต็มระบบเพราะพื้นที่เราได้ไง
เก็บมันกับเหล้า
คนละนิดคนละหน่อยคนละคำครับ
เดี๋ยวถ่ายข้าวก่อน
โอ้โห
โอเคพี่ขอบคุณครับ
กรอบ
ไม่ใช่หรอกที่หุงเพิ่มเพราะว่าเผื่อตัวเองตอน5
กรอบ
ทุ่ม
กรอบ
มันต้องหิวใช่ไหมก้อยต้องหิวตลอด
กรอบมาก
พี่เก่งครับ
ครับ
อยากจะบอกอะไรน้องๆคนที่อยากจะเดินทางมาเที่ยวตะกอคะบ้าง
ก็ถ้าจากใจเลยนะขับรถเป็นอย่างเดียวอย่ามามันต้องมีความสามารถพิเศษ skill ความสามารถมากกว่านั้นใจเนี่ยต้อง100 กว่าครับ100 เดียวไม่พอ
ร้อยเดียวไม่พอ
100 เดียวไม่พอ
สรุปวันนี้พี่เก่งนี่ล้มไปกี่รอบ
วันนี้4ครับ
4 รอบ
ครับรวมเมื่อวันอีก5เป็น 9
แล้วมีอะไรเสียหายไปบ้างวันนี้
ติดตามหน้าเฟซเลย
<laughs> มีอะไรพังไปบ้าง
มีหนักๆก็มีชิวหน้าครับแตกชนหน้าผาแล้วก็กาดแฮนด์แล้วก็
ติดตามหน้าเฟซเลย
เบรก
เบรก
ขาเบรกครับ ครับ
หวังว่าพรุ่งนี้ จะยังติดอันดับ1ของ top five ในทีมนะ
นะพรุ่งนี้ก็น่าจะสลับกันมา
คงไม่มีใครชิงตำแหน่งนี้ไปกับผมได้แล้ว
เอาตีอยู่คนเดียวอะ
แชมเปี้ยน